帽子取ったとこが見たいへん？風呂ん時見ればいいやし。いや、ワンのハブを順に返せるうむとうたんな。
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bloody Maymika กันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กับเกม Prince of Tennis Rising Beat นั่นเองนะคะ ก็เป็นเกมที่ทำมาจากอนิเมะ Prince of Tennis นั่นแหละ ต้องขออภัยที่เสียง <coughs> มันอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดนะคะ ก็อาจจะอธิบายไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ใครที่สนใจเรื่อง Prince of Tennis นะคะ ก็สามารถดูทางถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ AIS Play เท่านั้นนะคะ ดีไม่ได้โฆษณาไม่ได้ขายของนะ <laughs> วันนี้มาทำอะไรจะมาสุ่มกาชา best team ของทีมฮิงะนั่นเองค่ะ ไปกันเลยตู้สเต็ปก็จะเป็นตู้สำหรับเพชรซื้อนะคะ ตรงนี้ ส่วนตู้ธรรมดา ก็จะสุ่มเพชรใช้เพชร 2,050 ก็จะได้การันตี SR 1 ใบนะ ซึ่งเพชรที่มีตอนนี้ก็คือตามนี้นะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่า เราชอบทีมฮิงะสุดแล้วก็เมนเราก็จะมีคาอิยูจิโร่แล้วก็ฮิราโกบะรินนะดูซิว่าจะได้2คนนี้หรือเปล่า <laughs> ต้องลองสุ่มก่อนว่าจะเกลือไหม เอาละ ไปนะ เอานะ ไปนะ ปุ๊บ
どんどん行くよ。
ดูซิว่าจะได้ SSR ไหมขอกดสคริปต์แล้วกันเนาะโออิชิ โอมุคาฮิ โอเรียวมะ รอบแรกก็ตามนี้นะ ต่อไปรอบ2นะคะ มาละ
どんどん行くよ。
จะได้ไหม คินจัง โอ มารอบที่เท่าไหร่ รอบที่3มา ขอรหัส SSR นะขอร้อง
どんどん行くよ。
เมียนฉันออกมาเถอะนะ รู้สึกว่าไม่มีแววเลย จิโร่ แจ็คเกิล ดูสิว่าจะรอบนี้จะไหวไหม มา ขอเถอะเนาะ
どんどん行くよ。
ออกมาเถอะเนาะเมนฉัน รู้สึกไม่มีแววเลยเนี่ย โจทาโร่ เคนยะ โอ้อาคุสึ โอ้ทำไมได้ SR เยอะจังเนี่ย ไม่การันตี SR ให้ฉันเลย
帽子取ったとこが見たいへ。風呂ん時見ればいいやし。どうしたよ、ぐったりして。これくらいの暑さ、あの地獄の7日間の過酷さに比べればどうってことないだろう。
เอาละค่ะก็ช่อง Bloody Maymika ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอลุ้นไว้กันนะคะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย